Brand Inside Podcast. It's what you're listening to.
LINE BK เรื่องเงินเรื่องง่ายใน ไลน์คุณ สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Brand Inside Podcast กับผมเมธจาก Brand Inside ครับ
และผมตาว Brand Inside ครับ
มาวันนี้เราคุยกันเรื่อง LINE BK
ครับผม
อันนี้เพิ่งเอิญบังเอิญว่าเพิ่งไปงานมาครับ
อืม
แล้วเขาก็เปิดตัว LINE BK ได้ยินครั้งแรกเราคิดถึงอะไร LINE BK
ไลน์ Bangkok BK
<laughs> เออนะบางทีบางเห็นแล้วแบบนึกว่าแบบเหมือนกรุงเทพแล้ววะจริงๆไม่ใช่
เออ เออ
BK เนี่ยมาจากคำว่าแบงค์
อืม
แต่ว่าไม่สามารถใช้คำว่าแบงค์ได้ เพราะว่า
อืม
ไลน์ ไม่ได้มีใบอนุญาตธนาคาร
ครับ
มันเป็นเรื่องของกฎหมายของประเทศไทย
อืม
อันนี้ก็ว่าไป ก็เลยย่อเป็น LINE BK
ครับ
ทีนี้ขอเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันครับว่า LINE BK เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากประมาณช่วงเวลานี้ของปีที่แล้วปี หกสอง เนี่ย ไลน์ เขาร่วมมือกับ Kbank ธนาคารกสิกรไทยตั้งบริษัทเขาเรียกว่าร่วมร่วมทุนกัน
อืม
ตั้งบริษัทชื่อกสิกรไลน์ ขึ้นมาเพื่อเล็งว่าจะทำธุรกิจบริษัทที่ให้บริการธุรกรรมทางการเงิน
อืม
จริงๆก็คือทำเหมือนกับเป็นแบงก์ไกลๆและให้บริการสุดท้ายมาปีนี้หนึ่งปี เกิดเป็น LINE BK ขึ้น
เพียงหนึ่งปีสามารถเปิดให้บริการได้นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะพี่เมธ
เออถือว่าไม่ธรรมดา
อืม
ถือว่าถือว่าต้องผ่านการคิดการเขาเรียกกว่าจะตกผลึกใช่ไหมกว่าจะพัฒนา
ครับ อืม
เรื่อง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ก็คือเรื่องของหน้าตาของแอปหรือหน้าตาของบริการหรือทำอะไรได้บ้างอ่ะก็ไม่ธรรมดานะหนึ่งปี
อืม อืม
และเป็นหนึ่งปีที่มีโควิดด้วยนะ
มีอุปสรรคหลายอย่าง อืม
อืมอ่ะก็เลยจบออกมาถือว่าถือว่าผ่านได้
ครับ
ทีนี้ต้องถามว่า LINE BK เนี่ยเขาให้นิยามว่ามันคือ Social Bank
Social Bank เหรอ เฮ้ยศัพท์ใหม่นะอันเนี้ย
จะว่าใหม่ก็ใหม่นะแต่ว่ามันต่างจากเดิมนะอ่ะถ้าเดิมเดิมธนาคารนะตามนึกถึงอะไรบ้างถ้าเป็น
ครับ
banking ธรรมดา
ก็ banking ธรรมดาก็ไปสาขา มี internet banking มี
อืม
mobile banking ทำธุรกรรม โอนเสร็จก็ส่งสลิปให้เพื่อนทางไลน์อยู่ดี
ก็คือใช้ ไลน์ ใช่ไหม
เออ ยังไงก็ใช้ไลน์อยู่ดี
คือเราใช้ ไลน์ ในการติดต่อสื่อสารกันประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ใช้ ไลน์ เยอะ
ครับผม
ที่สุดอันดับต้นๆของโลกแหละเพราะว่ามีอยู่ประมาณสักห้าหกประเทศในมันที่ใช้
อืม
ไลน์อืม
ครับ อืม
ทีนี้แล้ว Social Banking คิดว่าเป็นยังไง
Social Banking เหรอ มันก็ควรจะเป็นธนาคารที่เชื่อมต่อกับสังคมที่เราอยู่ได้สมบูรณ์
หรือว่าเป็นธนาคารในในโซเชียล
เออ
ก็คือนี่แหละมันเลยคำมันเป็น LINE Bank LINE BK
อืม
ใช้คำว่า LINE BK เพราะว่าเขาต้องการจะบอกว่าบริการของธนาคารธุรกรรมต่างๆเนี่ยอยู่ใน ไลน์
อืม
อ่ะพอตรงนี้เราก็มาดูกันดีกว่าว่าเอ่อ LINE BK มีอะไรบ้าง
ครับ
แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า LINE BK เนี่ยประเทศไทยเปิดเป็นประเทศแรกนะ
อืม
แปลว่าเดี๋ยวประเทศอื่นก็มี
แสดงว่าพี่เมธหมายถึงว่าประเทศที่มีไลน์เขาก็จะเอา LINE Bank แบบเนี้ยไปเปิดเหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่แต่จะเรียก
อืม
LINE Bank ไม่ได้นะ
อ่าอ่า
ถ้าเรียก LINE Bank เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไลน์จะมีปัญหา แต่
อ่าต้องเรียก LINE BK
ใช่ LINE BK แต่ว่าประเทศอื่นอาจจะใช้ชื่อ
อืม
LINE Bank ก็ได้
ก็แล้วแต่กฎหมายในแต่ละประเทศ
ใช่ครับทีนี้คือประเทศไหนอีกบ้างที่ใช้ก็จริงๆก็ประเทศละแวกนี้แหละ
ครับ
ที่มี
อืม
ไลน์ ทีนี้ทำมาดูดีกว่าว่า LINE BK ทำอะไรได้บ้าง
อืม
อันดับแรกเลย ถอนเงินได้
ถอนเงิน
แต่ว่าเงินคงไม่ออกมาจากมือถือเรา
เอ้ยเอ้ยมันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอย่างนั้นเออเออ
อ่ะแต่ว่าสามารถกดถอนจาก ไลน์ จากตัวในแอปพลิเคชัน ไลน์ อ่ะ
อืม
แล้วเดินไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของ Kbank
อืม
ซึ่งจริงๆมันก็เหมือนในแอป K Plus ใครเคยใช้ K Plus แล้วมันจะมีเขาเรียกว่ากดกด เอ ที เอ็ม จาก K Plus อ่ะ
กดเงินไม่ใช้บัตร
อ่าใช่
เออ
อันเนี้ยก็คือเข้าใจว่า LINE BK ก็คงทำได้เหมือนกัน
อืม
ไม่ว้าวนะ
ธรรมดา
อืม
อืม
โอนได้
โอนได้หมายถึงโอนเงินจากในแอปพลิเคชัน ไลน์
ใช่ โอนจากแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปแอปพลิเคชัน ไลน์
เอ้ยงั้นแสดงว่าสมมุติว่าผมไปกินข้าวกับเพื่อน
ไม่กินข้าวเราไปกินข้าวกันสองคน
แล้ว อ่าเราไปกินข้าวกันสองคน
แล้วตาวออกตังค์
เออ
เราชิ่ง
ผมก็ไลน์ไปบอกพี่เมธว่าพี่เมธครับค่าข้าววันนี้สี่ร้อยบาทครับ
เราก็ทำไม่อ่าน
โอ้ยากเลยพี่เมธ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยอ่ะแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะ
เออ เออเออ
เราสามารถโอนเงินให้กันได้ โดยที่ไม่ต้องมีบัญชี
งั้นแสดงว่าพี่เมธกำลังจะหมายถึงว่าผมไม่จำเป็นต้องออกจากแอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อไป internet banking
ใช่
โอนเงินแล้วกลับมาที่ ไลน์ เพื่อส่งรูปภาพสลิปให้เพื่อนอีกแล้ว
ว่าว่าโอนแล้วนะ
เออ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้ว
ในในไลน์ในแชทเราแชทเสร็จปั๊บเรากดโอนได้เลย
อืม
เรากดโอนจากในแอปอะนะ
ครับ
แล้วก็บอกเลยว่าโอนให้ตาว
อืม
กดที่ชื่อนี้ โอนปั๊บเงินไปเงินเข้า LINE BK เลย
เฮ้ยน่าสนใจ
อ่า ที่สำคัญคือทำเหมือนขุนทองได้ด้วย ขุนทองคืออะไร
ขุนทองเป็นแชทบอทเอาไว้เรียกเก็บเงินในไลน์
อ่า ในนี้ก็คือพอเป็น LINE BK แล้วไง เราก็สามารถเรียกเงินจากตาวได้เลย
เอ้ยเออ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 มันทำหน้าที่คล้ายๆขุนทองเหมือนกัน
ใช่ คือสมมติว่าแชทนี้ห้องนี้เราคุยกันสองคน
ครับ
เราสั่งให้แบบว่าตาวจ่ายตังค่าข้าวด้วยนะ
อืม
ตาวก็คือกดจ่ายได้เลย
อืม
มันก็คือเพิ่มความสะดวกสบายในการโอนเงิน
ครับ
อืม ก็ถือว่าก็น่าสนใจ
อืม
ดังนั้นส่วนเรื่อง notification มันมีอยู่แล้วใช่ไหม เพราะว่าระบบ notification คือระบบแจ้งเตือนเนี่ย เงินเข้าเงินออกอะไรพวกเนี้ย ไลน์ทำได้อยู่แล้วอันนี้ถือว่าก็ทำได้ปกติ
อืม ครับ
สองอะนะ สามบริการของฝากเงิน
อืม ฝากเงิน
ฝากในมือถือไม่ได้นะ
เนี่ยกำลังจะถามเลยว่าผมเอาแบงค์พันไปเสียบตรงใต้เครื่องแล้วมันจะดูดเข้าไปไหมหรือไง
<laughs> อันนั้นคือมือถือของตาว
เออเออ
ฝากเงินในที่นี้คือ เราโอนเงินจากบัญชีธนาคารเราเข้าไปใน LINE BK
อืม
เป็นการฝากเงิน
ครับ
ได้ดอกเบี้ย
อืม
นี่ก็น่าสนใจคือแต่ว่าระบบฝากเงินของของ
ใช่
ไลน์ เขาจะมีระบบอย่างเช่นแบบเขาเรียกว่าเหมือนกับตอนที่ไปงานเขาบอกว่าช่วยในการเก็บเงินช่วยในการออมเงินเช่นสมมติตาตั้งใจว่าจะจะเก็บเงินให้ได้สักเดือนละ หนึ่งพัน บาทในในตัว LINE BK มีกำหนดเลยว่าอยากจะเก็บหกเดือนหรือสิบสองเดือนเพื่อให้ได้ดอกเบี้ยพิเศษ
อืม ครับ
ถ้าเก็บหกเดือนได้ดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเก็บสิบสองเดือนได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย ถือว่าสูงอยู่
มันคล้ายๆฝากประจำคือเขาก็จะตัดเงินเข้าไปทุกเดือนเดือนละห้าร้อย
อืม
ห้าร้อยหรือเดือนละพันแล้วแต่ถ้าตามที่ตาตั้งใจจะจะฝาก
อืม
อืมได้ดอกเบี้ยสูงแต่ถ้าเกิดตาทำไม่ได้ทำได้สามเดือนแล้วแบบว่าไปไม่ถึงเป้า
อืม ไม่ฝากแล้วอะ เลิก
เออก็จะไปคิดดอกเบี้ยตามอัตราปกติเท่ากับอัตราดอกเบี้ยธนาคารทั่วไปเหมือนอะไรนะดอกเบี้ยออมทรัพย์
ครับ อืม
มันเท่าไหร่อ่ะ
ศูนย์จุดสองห้า ถึงไหม
ใช่ไหมรู้สึกว่าจะ ศูนย์จุดสองห้าประมาณนั้นอ่า
ประมาณนั้น อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการฝากเงิน
อืม
ไปดูบริการที่สี่กันบริการที่สี่ก็คือบริการเรื่องยืม
อืม ยืมได้ด้วย เฮ้ย
<laughs> ให้ยืมเงินจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องเวลาคำว่าใช้คำว่าให้ยืมมันฟังดูเขาเรียกอะไรนะดูเหมือนเพื่อนกันใช่ไหม
เออ เออ แบบพี่เมธยืมตังค์หน่อย
ใช่แต่จริงๆก็คือโลนนั่นแหละก็คือสินเชื่อ
อืม ครับ
เขาบอกอย่างนี้ครับว่าเออเขารู้จากการสำรวจของของไลน์เขาให้ข้อมูลมานะว่าในประชากรประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยหกสิบเก้าล้านคนโดยประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีแบงก์มีบัญชีธนาคาร
อืม
และเข้าถึงบริการทางการเงินได้เป็นปกติเช่นพวกเรา
อ่ะ
เราสามารถใช้โมบายแบงกิ้งได้เราสามารถจริงๆประกันบริการหลักๆเลยเราสามารถกู้ได้
เพราะว่าเรามี statement มี มีบัญชีเงินเดือนที่ได้รับเงินเข้ามาทุกเดือนทุกเดือน
ใช่ ศัพท์นั้นเรียกว่ามี payroll คือหมายถึงว่ามีระบุชัดเจนว่าอะไรมีการเสียภาษีมีเงินรายได้เข้ามาทุกเดือน
อืมอืม ครับ
พวกนี้จะสามารถกู้เงินได้ง่ายใช่ไหมเราเนี่ยเรียกว่าเนี่ยเป็นกลุ่ม สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในประเทศนี้
อืม
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีบัญชีธนาคารแต่เข้าไม่ถึงบริการเหล่านี้
งั้นแสดงว่าอาจจะเป็นคนที่มีแค่บัญชีเอาไว้
เก็บเงิน
เก็บเงินอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ทำอย่างอื่น
หรือเอาไว้รับรายได้แบบไม่ประจำ
เป็นฟรีแลนซ์
อ่าคืองานเงินเขาไม่ได้เข้าประจำเหมือนเรา
ครับ
แล้วสุดท้าย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่ไม่มีบัญชีธนาคาร
เอ้ย คนที่ไม่มีบัญชีธนาคารมีด้วยเหรอ
เช่นอาจจะเช่นเกษตรกร
อืม
หรือคนที่รับจ้างรายวัน
อ๋อ เราก็รับเงินค่าจ้างนะตรงนั้นเลย เขาก็อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไปเปิดบัญชี
ใช่หรือบางทีแม้แต่แท็กซี่อย่างเงี้ยบางทีบางคนนะครับเขาก็ไม่มีบัญชีธนาคารเพราะว่าเขาไม่ต้องใช้อ่ะ
อืม อืม อืม
เขาแค่อยู่แบบรับเงินค่าจ้างรับเงิน
แล้วก็จ่ายออกไปอืม
ใช่ แล้วก็อาจจะมีวิธีโอนเงินอันนี้คือแล้วแต่แต่ว่าสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีบัญชีธนาคารแต่ไม่สามารถเข้าถึงบริการทางการเงินในหลายๆอย่างได้
ครับ
ตรงนี้แหละที่ LINE BK เล็ง
อืม
กลุ่ม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นกลุ่มที่ LINE BK เล็งว่าเฮ้ยเขาจะต้องมาเป็นลูกค้าของ LINE BK ให้ได้
เหมือนเป็นการเติมช่องว่างนะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเอ่อดูง่ายๆเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าบริการยืมหรือว่าบริการสินเชื่อเนี่ย ถ้าเราไม่สามารถ ถ้าเราเป็นคนใน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้
อืม
ที่ยืมเงินไม่ได้
อืม
ไม่สามารถยืมเงินธนาคารได้
ครับ
จะไปยืมใคร
กู้นอกระบบ
ใช่กู้นอกระบบเป็นไง
โหดอกร้อยละยี่สิบไหม
ใช่ยี่สิบเป็นอย่างต่ำนะบางทีสามสิบก็มีเพราะมันอยู่นอกระบบไง
เออ อืม อืม ครับ
แล้วใช้ไม่ทันเป็นไง
โอ้โดนตามทวงหนี้โหด
มีโอกาส ประสบอะไรอันตรายหรือแล้วสุดท้ายก็ทำไปสู่การที่แบบดอกมันก็ยิ่งพอกพูนไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ ใช่
ยืมหมื่นใช้เป็นล้านอ่ะ
อืม
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง
ครับ
LINE BK เขาเห็นอันนี้เขาก็เลยบอกแล้วว่าเฮ้ย มาใช้ ไลน์ ขอแค่คุณมี
อืม
ไลน์ และคุณมีกสิกร
อืม
คุณเปิด LINE BK ได้
อืม
คุณมีโอกาสที่จะยืมเงินเราได้
มันก็เป็นการอุดช่องว่างให้กับคนที่อาจจะ มีบัญชีกสิกรอยู่แล้วแต่ที่ผ่านมาจะกู้ก็ทำไม่ได้ไม่รู้จะไปหาทางไหนเออก็มาใช้ LINE BK มันก็ตอบโจทย์
หรือถ้าไม่มีบัญชีกสิกรก็แค่ไปเปิด
ไปเปิดบัญชีกสิกรก่อน
ใช่ง่ายจะตายเดี๋ยวนี้
อืม เออเพราะใครๆก็เปิดบัญชีได้
ใช่
อืม
ก็ทีนี้เขาบอกว่าระบบของ LINE BK เนี่ยเขาก็ใช้ความเป็นเทคโนโลยีของเขา
ครับ
ความใช้ระบบ เอ ไอ
อืม
เข้ามาตรวจวัด พฤติกรรม
อืม
การใช้จ่ายหรือว่าดู statement ย้อนหลัง หก เดือน
อืม
ถ้าเตาไม่มีบัญชีกสิกรมาก่อน ทำไง
ก็ต้องไปหาหลักฐานว่าตาว ตาวมีพฤติกรรมแบบนี้มาให้เขาไหม
ก็ก็หาจากบัญชีอื่นก็ได้ธนาคารอื่นก็ได้นะหกเดือนย้อนหลังส่งไปก็ได้หมายถึงว่าอ่ะลองลองคิดว่าเราเราเปิดบัญชีกสิกรใหม่
อืม ครับ อืม
มี LINE BK แล้ว อยากลองกู้เงินน่ะแต่ไม่เคยมีบัญชีกสิกรมาก่อนก็เอาบัญชีธนาคารอื่นมาได้หกเดือนส่งให้เขาดูแล้วก็ให้เขาวิเคราะห์
อืม
เขาจะใช้ เอ ไอ วิเคราะห์เนี่ยวันนั้นนี่ที่งานแถลงข่าวเนี่ยวิเคราะห์ประมาณห้านาทีเอง
เฮ้ย
เขาทำแบบโชว์แบบเรียลไทม์เลยนะ
เขาทำให้ดูจริงๆเหรอ
ใช่ใช่ทำจาก
อืม
อินเทอร์เน็ตปั๊บกดเข้าไลน์เลยแล้วก็กดเดี๋ยวนั้นเลยประมาณห้านาที
อืม อืม
เขาจะระบบจะบอกเลยว่า คุณสามารถมีวงเงินในการกู้ได้เท่าไหร่
เออ
อ่าตรงนี้ฟังดูแล้วแบบจะดียังไงอ่ะ ลองคิดว่าถ้าตาวมีลูก
ครับ
พรุ่งนี้ตาวต้องจ่ายค่าเทอมลูก
อืม
วันนี้ไม่มีเงิน
ไม่ตอนนี้ไม่ใช่แค่ไม่มีเงินนะยังไม่มีลูกด้วย
อ๋อเหรอ
เออ ใช่ตอนนี้ก็ยังไม่มีลูกด้วย
อ่าโอเคงั้นเอาไงดีอ่ะไม่เป็นไรสมมุติแล้วกันสมมุติ
อ่ะสมมติว่ามีลูกอ่ะ
งั้นเอาใหม่เอาใหม่เอางี้แล้วกัน
อ่าอ่าอ่า
ตาวขับรถ
อืม
รถชน
ครับ
ไม่มีประกัน
โหเราเอาเงินจากไหนมา
ต้องซ่อมรถต้องซ่อมรถ
เออเอาเงินมาจากไหนอ่ะ
เออทำไงอ่ะ ต้องใช้เงินอ่ะแบบลองนึกภาพต้องใช้เงินทันที
อืม
LINE BK กดห้านาทีรู้เลย
อืม
ว่า ได้วงเงินเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดรู้ได้วงเงินแล้วนะ ก็กดเอาเงินออกมาเดี๋ยวนั้นได้เลย
เฮ้ยมันเป็นการแก้ปัญหาให้กับคนทั่วไปอย่างแบบมากเลยนะพี่เมธ
ใช่
จากที่ปกติอาจจะต้องไปกู้นอกระบบไปยืมญาติไม่รู้จะไปหาพึ่งใครเราพึ่งไอ้ LINE BK ได้ในเวลาแค่ห้านาทีเอง
หรือบางคนถ้าเข้าธนาคารได้
ครับ
อนุมัติไหม
อนุมัติไหมก็อาจจะไม่ก็ได้
อาจจะพรุ่งนี้ อาจจะสามวัน
เออ ใช่
ไม่รู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้ระบบการกู้เงินเขาอนุมัติเร็วขึ้นแค่ไหนแล้วอะ
มันก็คงแล้วแต่ยอดเงินด้วยมั้งว่ามากว่าน้อยอะไรเงี้ยแต่คงคงไม่มีทางห้านาทีหรอกมั้ง
มันหรือบางที หรือบางทีต้องตามหลักการของธนาคารบางทีจะกู้เงินแบบนี้ต้องใช้ statement
ครับ
ต้องใช้หลักฐานเยอะแยะเลยกว่าจะยื่นเอกสารไปเสร็จปั๊บกว่าจะรออ่ะบางทีมันมันไม่ทันอ่ะ
ใช่ อืม ใช่
เอ้ย LINE BK อันนี้เรื่องจริงคือกดปั๊บรู้เลยแต่โอเคเกิดสมมติว่ากดปั๊บตาวได้วงเงินมา ห้าหมื่น บาท
อืม
ตาวแค่กดโยกเงินบอกว่ากู้
เออเอาไอ้ก้อนนั้นแหละ
เอาออกมา LINE BK มันก็เงินจากเงินกู้ก็เข้า LINE BK ตาวก็เดินไป เอ ที เอ็ม ของ Kbank แล้วกดออกมาได้เลย
ก็ได้เงินสดออกมาใช้เลย
ได้เงินสดมาใช้เลยจากนั้นก็ก็เป็นเรื่องของการเสียดอกเบี้ยก็เขาเรียกอะไรนะก็ชำระหนี้ไป
อืม อืม
โดยประมาณรู้สึกว่าดอกเบี้ยก็ก็จะไม่ได้ถูกมากแต่ก็ไม่ได้แพงมากอยู่ในระดับที่ดีกว่านอกระบบแน่นอน
ก็คือได้รับการควบคุมตามแบบของธนาคาร
ใช่
อืม
ก็จะมีแต่ว่าลักษณะของการเก็บดอกเนี่ยถ้าเกิดจริงๆใครสนใจคงไปไปดูรายละเอียดอีกทีนึง
ครับ
มันมีการเก็บดอกแบบรายวัน
อืม
แต่ว่าถ้าคุณยิ่งใช้เร็วเท่าไหร่
ก็จะเสียดอกน้อยลง
เสียดอกน้อยลงใช่เอาจริงๆดอกไม่ไม่ได้ไม่ได้สูงมาก
อืม อืม
ผมผมเลยลองดูแล้วก็ถือว่ามั่นใจว่าดีกว่านอกระบบแน่นอนอ่ะ
อืม
อืมอันนี้ก็คือเรื่องของสี่บริการของ LINE BK ก็คือถอนโอนฝากแล้วก็ยืม
ครับ
ทีนี้ถามว่าสมัครยังไง
เออสมัครไงอ่ะ
จริงๆแล้วถ้าเกิดใครมีบัญชีกสิกรอยู่
ครับ
แล้วเปิดใช้งาน K Plus อยู่
อืม
K Plus ก็คือแอปพลิเคชันของ Kbank อ่ะ
อืม
สามารถสมัคร LINE BK ได้ทันที
เออสะดวกนี่หว่า
ก็คือกดใน ไลน์
อืม
เข้าไปในแอปพลิเคชันเอ่อไอคอน Wallet อยู่ทางขวาสุดของ ไลน์ แล้วมันจะมีไอคอนใหม่ขึ้นมาเป็น LINE BK ถ้าเกิดกดแล้วสมัครไม่ได้ก็ไปตู้ เอ ที เอ็ม
อืม
ของ Kbank ไปยืนยันตัวตนอะไรเงี้ยแค่นี้เสร็จจบ
อืม
ทีนี้มาถามดีกว่ามันดียังไง
ถ้าสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าในในชีวิตเราอะ
อืม
วันหนึ่งเราแทบจะอยู่กับไลน์ตลอดเวลาแล้วอะ
เออก็จริงนะ
เออ
ยังไงบ้างตื่นตื่นเช้ามา
ตื่นเช้ามาอย่างแรกเช็คไลน์ว่ามีใครส่งข้อความทิ้งไว้หาเราไหม
อ่า
เอออ่านข่าวในไลน์ก็ทำได้
มีพ่อแม่มีเพื่อนหรือเปล่า
ใช่
อะไร today ใช่ไหมอ่านข่าว
อ่าอ่านข่าว LINE Today ก็ทำได้เออตรวจหวยก็ทำได้ดูสภาพอากาศทำได้หมด
เช็คเช็คหวยเช็คหวย อืม
แล้วพอยิ่งมีธนาคารมันเหมือนมันเป็นการต่อจิ๊กซอว์ที่หายไปเหมือนกันนะว่าชีวิตนี้เราสามารถแอปพลิเคชัน ไลน์ แอปพลิเคชันเดียวอะเราไม่ต้องออกไปพึ่งบริการทางการเงินอื่นๆข้างนอกแล้วกลับมาต้องส่งสลิปไหมต้องสลับแอปวุ่นวายก็อยู่ในแอปเดียวจบเลย
เหมือนเป้าหมายหนึ่งที่เราเคยคุยกันว่า ไลน์ เขาอยากเป็นซูเปอร์แอปไง
ซูเปอร์แอปก็คือแอปเดียวทำได้ทุกอย่างเหรอ
แอปเดียวที่ทำได้จะบอกว่าทุกอย่างไหมคงไม่ทุกอย่างแต่ทำได้หลายๆอย่าง
อืม
เมื่อกี้ตาบอกว่าตื่นมาก็อ่าอ่านข่าวได้
ครับ
แชทได้อยู่แล้ว
อืม
ดูทีวีก็ได้
อ่า
ไลน์ ที วี ใช่ไหม
ใช่
อ่าทำอะไรกัน เอ่ออ่านการ์ตูน
อืม
ไลน์ Webtoon อันนี้คือแบบเรื่องบันเทิงหน่อย
อืม
สั่งอาหาร
ไลน์แมน
ไลน์ Man
อืม
อันนี้เดี๋ยว disclaimer นิดนึง อันที่ออกตัวนิดนึงว่า วงใน ไลน์ Man วงในเนี่ยเป็นบริษัทแม่ของเรา
ครับผม
อ่ะอันนี้บอกไว้เฉยๆแต่ว่าให้รู้ว่า ไลน์ Man ก็เป็นหนึ่งใน Delivery Food
อืม
ที่ก็ได้รับความนิยมเหมือนกันก็คือแข่งขันกับ
ครับ
Grab กับ Food Panda อ่ะก็ว่าไป
อืม
อืม อ่ะทำอะไรได้อีก
ขึ้น บี ที เอส ก็ ก็เติมเที่ยว บี ที เอส ได้ด้วย
Rabbit Line Pay
ใช่
อ่ะพอถึงตรงนี้
อืม
มีหลายคนสงสัยเลย แล้ว LINE BK กับ Rabbit Line Pay มันจะทับ LINE กันไหม
เออ มันทับกันไหมอ่ะ
เพราะว่า LINE Rabbit Line Pay มีลักษณะเป็น wallet เป็น
อืม
e-wallet
เป็นกระเป๋าเงินสมมุติของเราขึ้นมา
ใช่ เป็นกับตรงนี้เติมเงินเข้าไป
ครับ
เขาบอกว่า LINE BK บอกงี้ครับบอกว่าเอ่อ LINE BK ไม่เน้น payment
ไม่เน้นการใช้จ่ายเงินออกไป
ไม่เน้นจ่าย
อืม
ถ้าคุณอยากจ่ายคุณจ่ายด้วย Rabbit Line Pay
แต่ LINE BK จะเน้นธุรกรรมอย่างอื่น
จะเป็นเหมือนกับเป็นความเป็น Social Banking
อืม
และเน้นในเรื่องของการให้กู้ยืม
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ Rabbit Line Pay ทำไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่
อืม
ดังนั้นทำไงถ้าเกิดคุณมีเงินอยู่ใน LINE BK คุณอยากเติมเงินใน Rabbit Line Pay คุณก็โอนจาก LINE BK เข้าไป
อืม
แล้วใช้ Rabbit Line Pay เป็นตัวจ่าย จะจ่ายเป็น บี ที เอส หรือจะไปจ่ายตามร้านค้าที่มีสัญลักษณ์ไอ้รูปกระต่ายอะ
อ่า สัญลักษณ์ Rabbit อืม
หรือว่า จะโอนจากธนาคารอื่นก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าโอนจาก LINE BK ก็ได้
อืม
LINE BK ก็ใช้ทำอย่างอื่นได้ ใช้เก็บเงินได้ ใช้เอ่ออะไรนะ ทวงทวงตังค์
อ่า ทวงตังก็ได้
อันนี้ก็ว่ากันไปอ่ะอันนี้คือ
อืม
LINE ความแตกต่างระหว่าง LINE BK กับ Rabbit Line Pay
อืม
อืม ก็ประมาณนี้ ถ้าถามว่าวันนั้นน่าสนใจมากถามเขาว่า แล้วเป้าหมายของ LINE BK คืออะไร
ในอนาคตของเขา เออ
ใช่ เพราะว่าเปิดมาตอนแรกเขาก็ตอนนี้เขาเน้นอยู่ที่เอ่ออยากจะสร้างให้มีผู้ใช้เป็นหลักล้านก่อน
ครับ
ซึ่งจริงก็ไม่ยากนะ
ไม่ยากผู้ใช้ไลน์ตั้ง สี่สิบเจ็ด ล้านคน
ใช่ ก็แค่มีไปไปมีกสิกรใช่ไหม ผมว่าหลักล้านได้อยู่แล้วล่ะ
อืม
เป้าหมายของผู้บริหารเขาบอกว่า ภายใน สามถึงห้า ปีเนี้ย เขาอยากเป็น top เขาเรียกว่า top personal finance
อ่า เป็นผู้ให้บริการด้านการเงินส่วนบุคคล
ใช่
อันดับต้นๆ อันดับหนึ่ง
ก็จะบอกอันดับหนึ่งไหม เขาคงอยากเป็นอันดับหนึ่งหรอก แต่เขาใช้ว่า top top แล้วกันเป็นกลุ่มต้นๆ
อืม อ่า เป็นกลุ่มต้นๆ
ซึ่ง จะเป็นอย่างนั้นได้จริงๆเขาบอกว่ามันเริ่มจากการให้สินเชื่อก่อน แต่อนาคตอันใกล้ ไม่นานนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าอาจจะต้องเป็นตัวแทนด้วย ในการขายประกัน
อืม
ขายหุ้น หรือว่าขายกองทุน
งั้นพี่เมธกำลังจะบอกว่า ต่อไปเราจะซื้อกองทุนผ่าน LINE BK ได้
ผมว่าเป็นไปได้ ตอนนี้ยังนะแต่เขามีแผนอยู่แล้ว
ตอนนี้ยัง
คือหมายความว่า มันเหมือนกับเขาเรียกว่า personal finance จริงๆใช่ไหม
อืม
คือเราสามารถกู้ยืมได้เราฝากเพื่อกินมีดอกประมาณนึงได้ แล้วเราอยากจะซื้อกองทุนเป็นการลงทุนเฮ้ยเข้า
อืม
LINE BK ก็มีแบบเหมือนเป็นโบรกอ่ะก็คือมีแนะนำกองทุนได้
อืม
แล้วก็ตาวนั่งอยู่แล้วรู้สึกว่าเอ้ยอยากซื้อประกันยังไงประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่เข้า
อืม
LINE BK ก็ได้อีก เฮ้ยมันจะครบแล้วนะ
ใช่ครบแล้ว
อืม
อืม
ก็ประมาณนี้ ก็คงไม่ต้องสรุปอะไรหรอกแต่ว่าก็ลองติดตามมันดูใครที่สนใจอยากลองสมัคร LINE BK สมัครได้เลยเพราะว่าไม่เสีย ไม่เสียตังค์อ่ะ
อืม
แล้วก็ลองดูก็ได้ถ้ามันติดขัดอะไรก็แล้วแต่จะไม่ใช้ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ลองดูเผื่อว่าอาจจะเป็นอีกแหล่งหนึ่งที่
อืม
ถ้ามีความเดือดร้อนต้องใช้ก็กู้ยืมเงินได้
อืมสารภาพว่าเตาก็ลองสมัครไปแล้วเหมือนกัน
อ่ะจริงเหรอ
จริงลองแล้ว
แล้วเป็นไงบ้าง
เตาชอบไอ้ตรง character ไลน์ที่เป็นตัวบัตรบัตรเดบิตของเขาอะ
เออเล่ามาทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้เล่าถึงบัตรเลยนะ
อ้าวเหรอ
อ่ะใครที่ฟังอยู่ฟังต่ออีกนิดนึงไอ้ตัวบัตรอ่ะมันคือบัตรเดบิต
<laughs> อืมอืม ครับ
เขาไม่ได้ทำบัตรเขาทำบัตรเครดิตไม่ได้อยู่แล้วเพราะเขาไม่ได้เป็นทางนั้น
อืม
บัตรเดบิตเขารู้สึกว่ามันจะมีอยู่ สองสาม แบบแบบแรกคือเป็นเดบิตปกติ แบบที่สองเป็นเดบิตคู่กับวงเงินคือหมายความว่า ถ้ารูดบัตรเดบิตมันจะไปตัดเงินใน LINE BK ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันเกินเนี่ยคุณสามารถใช้วงเงิน
ครับ อ่าก็เหมือนกับกู้เงินของเขาออกมาเป็นเงินสดได้
กู้เงินใช่กู้เงินมันรูดได้
ครับ
แบบที่สามมันคือเป็นแบบเดบิตออนไลน์
อ่าไม่ไม่ไม่ต้องมีบัตรจริง
ใช่เอาไว้ไว้ใช้จ่ายซื้อช้อปปิ้งได้
ๆอืม
แล้วได้ได้เงินคืนด้วยนะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
เอ้ยรูดเพลินเลย cashback
ซื้อช้อปปิ้งออนไลน์ได้นะประมาณนี้
เออ อืม
จริงเหรอแล้วสมัครไหม
สมัครสมัครไปแล้ว
ได้ไม่ไหนได้บัตรไหม
ยังยังผมยังไม่ได้เลือกเอาบัตร
อ๋อแต่ว่าจะสมัครลองดูใช่ไหม
ใช่แต่ลองสมัครเปิดไปแล้วอืม
อืมอืมก็น่าสนใจดี
ใช่
ได้ครับผมวันนี้ก็คงประมาณนี้แหละ
ครับ
ว่าเดี๋ยวคราวหน้าผมกับตาวมีอะไรมาเล่าให้ฟังใหม่ก็ฝากติดตามด้วย
ได้ครับผม
วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Brand Inside Podcast. It's what you're listening to.